สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แมป
อันนี้ไป
ตำรวจ
ไซเรน
ไซเรน obby นะคะ โอ้โห ยาวมากเลยทุกคน ตอนนี้เราจะแหกคุก
ใช่ คุยผี
เราเป็นโจรนะคะทุกคน เราจะแหกคุกปะน้องนาย ไปกัน
อุ้ยแบบนี้ช่วยกันได้
ใช่แล้วมาน้องนายตามพี่ดีมาเลย นี่เราจะกระโดดแบบนี้นะ
แล้วก็
นี่
น้องนาย
ไปเลย น้องนายมา
มาแล้ว
เอามาจี เอามา3 คนแล้วเนี่ย มาเอาพี่ดีไต่เลย นี่ขึ้นบันไดตามพี่ดีมาเลย อุ้ยพี่ดีระวังนะเนี่ย
นี่
ลงไปเลยจ้า น้องนายอยู่ไหนหากันไม่เจอแล้วเนี่ย ว้าย ตกใจ ยังกระดุลิงเลยเมื่อกี้
จริงค่ะเมื่อกี้คืออะไร
ยังไงเห็นน้องนายอยู่ปุ๊บปุ๊บอ่ะไต่ไปแล้วน้องนายรอหน่อย เฮ้ยเขาบอกว่าอะไรตายแล้วคืออะไรใครมาเฮ้ยตำรวจมาแล้วน้องนายหนีเร็วๆไม่ดีเฮ้ยเฮ้ยเร็วๆเร็วๆเฮ้ยเฮ้ยดึงเขาบอกให้ดึงอะไร นี่ไงอยู่นี่ไงดึงเชือกดี เฮ้ย
น่าอย่าเป็นตอนที่หนูกลัว
เอ้ยเอาแล้วจะโดดไปยังไงเนี่ย โอ้โห
มาตอนนู้นทุกคน
โอ้โห
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย เฮ้ยที่ไหนเนี่ยโอ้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 เอ๊ะเอ๊ะ
ตอนนู้น
โอ้ต้องรอต้องรอ
มันทายุได้ ใช่มันจะหยอกมันชอบหยอก
พันเมตรต้องรอให้ไหลมาก่อน ว้ายเกือบตกแน่ไอ้ย
นี่เป็นน้องป๊าป๊าต้องเก่ง
อ้าย
ถ้าของหนูไม่มีเสียง
เอ้ากระโดดเหรอปีนเหรอโอ้นี่ไงประตูเปิดจีเอาเปิดแล้วเอาขึ้นบันไดเลยจ้า เอ้ยไฟช็อต
ต้องปิดเหรอ
ปิดเหรอ คือไฟช็อตน่ะแล้วต้องทำยังไง
เขาตัวเล็กเขานุ่ม
ปิดไฟก่อน เฮ้ยรอก่อนเธออย่าลงไป มา
ทั้งหมดเป็นดู
ดีเว้ยเสียว เฮ้ย
นี่ความหมายที่หนูอยาก
เฮ้ยใครอะตกใจหมดมายืนอะไรนี่อย่าไปปิดเขาบอกว่าอะไรอ้าย อย่าไปปิดคืออะไร
จับมาปิดมันจะเป็นวัว
แล้วต้องไปยังไงอะ
อุ้ยอ๋อโดนไฟช็อต
อ๋อต้องรีบเหรอ
อ๋อตัวนี้เหรอที่พี่ดีผ่านไปแล้วใช่ไหม
ใช่
ที่เป็นบันไดขึ้นแล้วโดนไฟช็อต
โอ้ยน่ากลัวมากเลยทุกคนอุ้ยผ่านแล้วอุ้ยยังไม่ผ่าน
พี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมาอ๋อมันจะมีจังหวะ
เฮ้ย ระวังนะพี่ดี
โอเค
อุ้ยผ่านแล้วทุกคน น่ากลัวมากเลยอ่ะ เฮ้ยระวังพี่ดีตัวนี้ใบเลื่อยโอ้โหหั่นเราเป็นชิ้นเลยค่ะทุกคน
วันนี้พี่ดีมา
ระวังระวัง
สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง
เฮ้ย ไปทางไหนอะ
เดินให้มันตรงๆอย่าไปชิด
เฮ้ย
เดี๋ยว
เขาบอกว่าอะไรอ่านก่อน
ตรงๆนี่ข้างหน้าฝั่งนั้นก็มีเหมือนกัน
จับเชือก
เพื่อนเรา
ต้องตรงเหรอ
เชือกอยู่ไหน
ตรงไหน
ทีนี้มันมาแล้วเร็วจับเชือก
อยู่ตรงกลาง
เขาบอกให้จับเชือกเชือกอยู่ไหน
อยู่ตรงกลาง
เฮ้ยบอกแล้วว่าให้จับเชือก เมื่อกี้หรือเปล่าเชือก เดี๋ยวเราต้องหาเชือกก่อน
เออแต่ว่าเขาผ่านจุดที่สองมาแล้วเราต้องเลี้ยวซ้ายเลยทันที
เราต้องหาเชือกก่อนพี่ดี เมื่อกี้มันมีเห็นแวบๆเหมือนจะเป็นเชือกนะ
ต้องเบี่ยงออกซ้าย เบี่ยงซ้ายเบี่ยงซ้ายอุ้ย
ทุกคนตอนนี้เราต้องหาเชือกนะแต่เราหาเชือกยังไม่เจอเลยอะ แล้วโอ๊ย เราโดนตลอดเลยอะโอ้ยยากมากเลยอะเพื่อนๆใช่ไหมพี่ดี ถ้าใครอยากเข้ามาเล่นแบบนี้ก็เล่นได้นะแมปตำรวจไซเบอร์ obby โอ้โหน่ากลัวมากเลย สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง
หนู
หนูดีเกมเมอร์ทีวีไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันแมปหน้านะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย